อดทน เก็บเอาไว้ข้างใน ทุกความเศร้าใจหมองหม่น ขอบคุณ กี่ความทุกข์ระทม ที่เป็นเหมือนความหวังดี เจ็บปวดจนได้รู้ รอยน้ำตามันทำให้ใจแข็งแกร่ง โลกอาจดูโหดร้าย สักเท่าไร หนึ่งคนนี้ยังมีรอยยิ้มให้เธอเสมอ วันที่เธอเหนื่อยล้า ไม่มีใคร ยังมีฉันคนเดิมคนนี้ที่มีแต่รัก ไปจนวันสุดท้าย ที่เราล่ำลา ทุกวันที่เจ็บกูจำ มันเหมือนกำลังจะหมดกำลัง มึงเชื่อกูดิ มึงเอาบทเรียนมาเติมพลัง มึงควรจะเจ็บแล้วจำ The memory are the only thing ที่เอาไปได้ before you die เท่านั้น Yes I believe I make it count ทุกครั้ง I make count each blessing up until my time is up กู กูล้มกูลุก I take it all shit off I'm sure you only fucking made it off Making us still didn't break us อยู่ต้นอยู่ แข็งแรงเติบโตท่ามกลางแดดร้อน ยังสะท้อนว่าเราต้องก้าวไป เจ็บปวดจนเข้าใจ ความร้อนมอบชีวิตที่แสนงดงาม โลกอาจดูโหดร้าย สักเท่าไร หนึ่งคนนี้ยังมีรอยยิ้มให้เธอเสมอ วันที่เธอเหนื่อยล้า ไม่มีใคร ยังมีฉันคนเดิมคนนี้ที่มีแต่รัก ไปจนวันสุดท้าย ที่เราล่ำลา ล่ำลา I'm here going slowly putting shit in the motion always moving forward. Sometimes I give cost you some better consideration. You วันที่มึงจะก้าวหน้ามึงกลายเป็น end of the falling จะรู้ว่ามีหลายคนที่เคยล้มเหมือนกัน before you. A true story มึงคือพระเอก in your own story, its own story, and don't worry in history. โลกอาจดูโหดร้ายสักเท่าไร หนึ่งคนนี้ยังมีรอยยิ้มให้เธอเสมอ วันที่เธอเหนื่อยล้า ไม่มีใคร ยังมีฉันคนเดิมคนนี้ ที่มีแต่รัก ไปจนวันสุดท้าย ของเรา จะมีแต่รัก ให้เธอแต่รัก ให้เธอ จนถึงวันสุดท้าย Do is making still good. Always keep it sunny side up. Sunny side up.